ราชสักการะต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์
วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ และต่อจากนั้น เนื่องในงานรัฐณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนอดุลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สำคัญ ของปวงชนชาวไทย เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 2553 กำหนดให้ วันที่ 17 มกราคม ข้าพระพุทธเจ้า นายธงชัยเรือดุล ซึ่งได้มาชุมนุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งทูลต่อดวงพระวิญญาณ แห่งพ่อขุนรามคำแหงมหาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นนักการทหาร นักปกครอง นักการทูต และห่างไกล ทรง